สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทาง MD Wallpaper มีคอลเลคชันใหม่
ULTRA NEW TITANIUM 2
Wallpaper ที่ได้รับความชื่นชอบติดอันดับความนิยม ได้ทำคอลเลคชันใหม่ที่ได้ถูกพัฒนาลวดลายและสีสันใหม่พิเศษกว่าเดิม ให้เหมาะกับทุกดีไซน์ ทุกการตกแต่งผนังห้องของคุณ และยังคงคุณภาพ จะมีลายไหนกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ Wallpaper นะคะมีขนาดหน้ากว้าง 53 เซนติเมตร ยาว 10 เมตร 1 ม้วนสามารถติดได้ 4 ตารางเมตรค่ะ Wallpaper ผ่านกระบวนการผลิตด้วยระบบแรงอัด เทคนิคสอดสี และอัดลาย emboss พิเศษให้ความชัดเจนติดทนนาน พร้อมเทคโนโลยีการป้องกันความชื้นสูง รวมเทรนด์การตกแต่งผนังใหม่ล่าสุด กับคอลเลคชันสไตล์ธรรมชาติ และสไตล์ร่วมสมัยเป็นที่นิยม ไม่ว่าจะเป็นลายหินอ่อน ลายอิฐ ลายผ้าลินิน และลายกราฟิก ที่มีดีไซน์ให้เลือกถึง 24 ชุดลาย 104 number พร้อมจัดสีพื้นให้เข้าชุดกับดีไซน์ ทำให้ง่ายต่อการใช้งานด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ทาง MD Wallpaper ก็มีห้องตัวอย่างให้เลือกชมเพื่อเป็นแนวทางในการตกแต่งห้องของคุณค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเรา สามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางที่อยู่ด้านท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ